สำหรับเช้าวันนี้นะคะ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ ก็เป็นวันสำคัญนะคะ เป็นวันถ้าพูดถึงชาวอโศกก็คือเป็นวันบวชของพ่อครูสมณโพธิรักษ์ค่ะ วันนี้ลูกหลานชาวอโศกนะคะ เช้านี้ก็มาเดินตามรอยพ่อครูค่ะ การเดินตามรอยพ่อครูนะคะ ก็มีเหตุผลต่างๆ นานา หลายคนก็มีทิฏฐิต่างๆ นานานะคะ แต่วันนี้เรามีผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยในการที่จะมาพูดคุยกันเรื่องนี้ค่ะ พี่แป้งค่ะ พี่แป้งคะเดี๋ยวจะมาคุยกันเนาะว่า ในยุคนี้นะคะพ่อครูไม่อยู่ เอ๊ะ ตอนเนี้ยในสังคมเราอ่ะ ได้ยินกันนะคะว่ามีฆราวาสตอนเนี้ยเริ่มจะมาแสดงธรรมแทนพระสงฆ์องค์เจ้าแล้วค่ะอาแป้งมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
<coughs> มันเป็นไปตามโลกมันพาให้เป็นอย่างนั้นจริงๆมันถูกของมันนะ มันจะว่าไปแล้วอ้างหลักโหราศาสตร์ ก็คือดาวพฤหัสดาวประจำปีซึ่งเป็นดาวของครูบาอาจารย์ผู้มีความรู้เนี่ย โคจรอยู่ในกลุ่มดวงดาวที่เรียกว่าราศีพฤษภนะ คราวนี้เขาจะมีคำย่อให้ลูกศิษย์จำว่าถ้าดาวพฤหัสเข้าราศีพฤษภเนี่ยเขาจะมีคำเรียกว่าครูขี่โค
ครูอะไรนะ
ครูเนี่ยคือพฤหัสเนี่ย
อ๋อวันพฤหัสวันครูอะไรอย่างงี้เนาะจำง่ายๆ
ครูพวก ครูก็คือพวกครูบาอาจารย์พระทั้งหลายหมอดูผู้มีความรู้ทั้งหลายเนี่ยผู้แสดงธรรมเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับสัจธรรม อะไรต่างๆเขาเรียกว่าเป็นครู คราวนี้พอไปอยู่ในราศีของพฤษภพฤษภนี่มีอะไรเป็นสัญลักษณ์สัตว์ นะพฤษภ
บัวใช่ไหมคะ
พฤษภกาสรที่ท่านแต่งกลไว้พฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปงนะกุญชรก็คือช้าง
ค่ะ
พฤษภก็คือวัว นี่ดาวพฤหัสไปอยู่ในราศีพฤษภเขาก็เรียกว่าครูขี่โค
อืม
ซึ่งความหมายไม่รู้เป็นอะไรนะโคนี่คือมันดื้อ
อ๋อ
นะ ครูมันดื้องั้นครูก็เลยต้องไปแสดง
อืม
อะไรอยู่บนหลังวัว ครูขี่โคเนี่ยก็เท่ากับว่า เราก็จะเห็นจากสื่อทีวีเดี๋ยวมาเอามาตั้งแต่พวกใครละอาจารย์หญิง ที่แบบอะไรครูเขา อะไรล่ะ
อ๋อ น้องหญิง
อาจารย์น้องหญิงอ่ะ
อาจารย์น้องหญิง
นั่นแหละเริ่มมาตั้งแต่คุณหนุ่มกรรชัยออกรายการที่มี
เขาจริงๆเขาก็แสดงธรรมเหมือนกันเนาะแสดงสัจจะเนาะความจริง
จากนั้นมาก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับหมอดู ท้าอาจารย์เบียร์ไปออกรายการ
อืม
เลยต่อไปมาผมก็เลยรู้จักอาจารย์เบียร์โอ้อาจารย์เบียร์นี่แสดงธรรมไว้เยอะดังลั่นเลยนะทุกปีนี้ ก็เลยตรงกันว่า ตามคนโบราณเขาบอกว่าอะไรนะ หัวเลื่อมอยาก ลำคือลำแบบลำกรลำทำโลกอ่ะ
อ่าค่ะค่ะ
หัวดำอยากสอน หัวเลื่อมอยากลำหัวดำอยากเทศอะไรประมาณเนี้ย
เออ อ๋อ
ก็แปลว่า ปีนี้ผู้ที่แสดงธรรมอย่างหยาบๆให้มันชัดเจนต้องเป็นหน้าที่ของฆราวาสว่างั้น
อืม
เพราะพระจะไปแสดงอย่างนั้นก็ไม่ได้นะ
อืม
บอกว่าเคย
ก็จะโดนเนาะโลกวัชชะเนาะ
โล กวัชชาโลกติเตียน
เออค่ะ
คราวนี้ก็ ตอนแรกผมดูอาจารย์ เบียร์ใน TikTok นะผมสไลด์นิ้วผ่านไปโอ้หมอนี่หยาบคายจังวะ
อืม
อะไรเงี้ย เอาไปมาดูใหม่ดูใหม่เรื่อยๆหนีไปไหนก็ไม่พ้นอ่ะ เปิดไปดูใน Facebook ยังตามมาอยู่ <laughs> ตามมาเห็นเลยอ่ะเอ้าดูเขาไปสิ พอไปดูเทป ที่ไม่ใช่พูดกับลูกศิษย์นะถ้าเขาพูดกับลูกศิษย์เขาจะใช้คำหยาบอะไรได้ใช่ไหม แต่คราวนี้ก็พูดกับพวกนักวิชาการศาสนาต่างๆเช่นเอาพวกความเห็นของอิสลาม
อา
มา
ค่ะๆ
<coughs> เขาเรียกว่าไม่ใช่ดีเบตกันหรอกเขาเรียกว่าอภิปรายต่างคนต่างอภิปรายครับ
เอามา สัมมนาอะไรกันเนาะ
ก็เลยเห็นว่า ถ้าตัดเรื่อง บทบาทสมมุติว่าหยาบคายออกไปนะมาดูทิฏฐิทัศนคติของ ผู้รู้ต่างศาสนากันเนี่ยอย่างเงี้ยบัณฑิตเขา
อืม
ฟังเอาความกรองเอาแต่ความเป็นบัณฑิตอ่ะ
อืมเอาแต่เนื้อหาสาระ
เราก็มองทะลุเจ้าเงาะเข้าไปซะ
เออแป้งพูดเทียบชัดอืม
ก็เห็นว่า ถ้าเป็นเราถ้าเราถูกถามในแง่นี้เนี่ย เราก็จะตอบไปประเด็นอื่นซึ่งมันอาจจะไม่คมไม่ชัดเท่าเขานะเขาตอบเรื่องทำไมพุทธเจ้าถึงบัญญัติว่าสิ่งเนี้ยดีสิ่งนี้ไม่ดี อาจารย์เบียร์เขาก็ตอบ คมชัดดีเหมือนกันนะ
อืม
กำหนดความดีทำไมถึงไปกำหนดเอาตามใจหรือเปล่าก็ไม่ได้กำหนดเอาตามใจเนี่ยกำหนดเอาตรงที่ว่าส่วนรวมถ้าเขาเดือดร้อนเนี่ยนี่แหละคือความไม่ดี
อืม
นะ ถ้าพฤติกรรมอะไรแสดงออกมาแล้ว ส่วนรวมได้ประโยชน์
อืม
ทุกคนเห็นด้วยได้ประโยชน์ตรงกันเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นความดีมันไม่มีใครไปกำหนดหรอกมันเป็นโดยสัจจะของโลก นิยมอ่ะ <coughs> ตะกี้เราจะพูดว่า ฆราวาสก็มีหน้าที่แสดงธรรมคราวนี้
ได้ไหม
ชาวโศกเราเนี่ยก็ไม่ได้แสดงธรรมด้วยวาจาไง
อืม
ชาวโศกเราแสดงธรรมด้วยการกระทำตามอะไรตามคำสอนที่พระท่านสอนว่า ทำตนให้มันสมถะมักน้อยสันโดษ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้เนี่ย นี่ก็คือการแสดงธรรมที่
อืม
เป็นอาวัจนภาษา
แล้วพี่แป้งเห็นอย่างเนี้ยมันวันนี้มาเดินเนาะตั้งแต่พ่อครูยังอยู่นะคะพ่อครูก็จะพาเดินตลอดอาแป้งว่ามีนัยยะยังไงคะกับการเดินเนี่ยเหมือนปฏิบัติธรรมแบบ
อ๋อ
เดินเดินอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นทั้งรูปทั้งนาม
เขาเดินจงกรมกันนะแต่นี่ไม่ใช่อ่ะเดินสบายๆยังไงก็ได้
เดินทั้งรูปทั้งนามการเดินเนี่ยคือแสดงออกได้ทั้งรูปทั้งนาม
อืม
ทางรูปก็คือ ทำให้ปลีแข้งเนี่ยแข็งแรงซะ
อา
การเดินด้วยปลีแข้งแข็งแรงมันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ย คลายจากการยึดอะไรที่มันแน่นมันหดมันแน่นเกร็งเลือดลมเดินไม่เดินการเดินมันก็จะปรับสมดุลให้ร่างกายให้ความสมดุลนั่นคือได้ประโยชน์ทางกายนะ
ค่ะ
แต่ในทางธรรมก็สื่อว่า การเจริญในธรรมจริงๆแล้วนะ ร่างกายต้องพาก้าวขาด้วย เหมือนที่ท่านจันทร์เคยแปลอิทธิบาทแปลว่าอะไรนะ อิทธิบาทท่านแปลว่าอะไรรู้เปล่าท่านจันทร์ ท่านแปลว่า ตีน บาทแปลว่าตีน
อ๋ออิทธิกับบาท
อิทธิ บาทบาทะเนี่ยตีนมีฤทธิ์ท่านแปลว่างั้น
อ๋ออิทธิปาฏิหาริย์
อิ
อ่า
ทธินี่คือฤทธิ์อะ
ฤทธิ์
ฤทธิ์ความสำเร็จ ก็คือตีนต้องมีฤทธิ์งั้นท่านว่าอย่างงี้นะ ก็ผมก็เคยทบทวนตัวเองนะ ช่วงไหนที่ร่างกายไม่เคลื่อนไหวเลยเนี่ยจะไปบำเพ็ญให้จิตมันอบรมจิตที่มีความเจริญให้กับปลอดโปร่งเนี่ยยากเลยเพราะว่า มันไม่ส่งเสริมกันน่ะร่างกายตกผลึกแน่นแต่ใจมันก็จะ เจริญไปนะมันไม่ไหวมันไม่สอดคล้องกัน
ยุคแรกๆยุคที่สมัยพ่อครูนำเคร่งๆเนี่ยจะนำธรรมจะใช้คำว่าธรรมยาตรา คือการเดินตามพระบิณฑบาต
ครับ
เนี่ยเป็นบาทแรกที่ท่านนำ
ครับ
อ๋อบาท
เดินตามยันพิธี
พอรักจบนั่นโอ้ ช่างภาพโดนชน
พอต่อมาถึงมามีเดินแบบ adventure
พอเดินเนี่ยผมเคยนึกถึงความเจริญตัวเองในปีออกวันปีเข้าพรรษา2536นะ เอ้ยตอนนั้นเราออกกำลังกายตอนเช้าวิ่งตอนยังเป็นหนุ่มอยู่ก็วิ่งได้ไง ในขณะที่วิ่งไปการพิจารณาธรรมะอะไรทำไมมันปลอดโปร่งโล่งเบามีพลังเยอะมากจริง
อืม
แล้วก็มีความต่อเนื่องกันที่ว่าไม่หมดไปง่ายไปไม่หมดไปง่ายๆอ่ะ อ๋อสาเหตุมันมาจากการได้ <coughs> ทำให้ มีสภาวะไดนามิกของร่างกาย นะ อ้าวนั่นคือตอบแล้วนะความหมาย
ทั้งรูปทั้งนาม
ทั้งรูปทั้งนามมันได้ออกมันมีอิทธิบาทให้ตีนมีฤทธิ์ <laughs> โอ้โหกระบวนการยาวมาก
โอ้กระบวนการนี้ตอนนี้เรามาถึงคานเรือเนาะ
คันเรือมีผ่านต้นตาล
พี่แป้งเนาะ
เราจะไปผ่านเรือนสุดชีวิต
พระโพธิสัตว์เนี่ย จะต้องมีเรื่องที่อลังการในเรื่องของการดูแลโดยเฉพาะเรือเนาะสังเกตเนาะ
แล้วแต่ยุค
ใช่ไหมคะ
เพราะท่านเคยบอกโอ้ยยุคที่เคยสร้างอะไรวิจิตรพิสดารมาเนี่ยก็เคยสร้างมาแล้ว
เหรอคะ
อ้าวยุคนี้ก็เลยเอาแต่เรื่องง่ายๆเรื่องที่ ดูเหมือนเล่นเด็กเด็กเด็กเล่นขายของอ่ะ
โอ้นี่ไม่ง่ายนะพี่โอ้โหเรือลำเบ้อเริ่มอย่างเงี้ย
เทียบดูใน
อ๋อ
อลังการที่เคยสร้าง
อ๋อที่เคยมากกว่านั้น
เคยสร้างปราสาทหินเคยสร้าง สถาปัตยกรรม
ที่ยิ่งใหญ่กว่านี้เนาะ
อะไรอันนั้นมันโอ้ยใช้ทั้งคนแล้วก็ใช้ทั้งสังคม ยุคนั้นต้องบังคับคนมาทำ ทั
มากมากเลย
้งไม่ต้องบังคับก็คือใช้ความศรัทธาของเขาเอง ที่ดูที่ต้องบริหารคนให้ทำตามวัตถุประสงค์อ่ะ คราวนี้พอมาอยู่ปางเนี่ยปางเล็กๆอ่ะ ไม่ได้ใช้อำนาจไปบังคับให้เขาทำให้เขาทำโดยความสมัครใจ
เพราะท่านบอกเสมอนะว่าอาตมาแสดงธรรมอ่ะไม่ได้เป็นไปเพื่ออนุโลมปฏิโลมใครให้มาเป็นลูกศิษย์ลูกหาให้มาเป็นสาวก
ไม่ได้ต้องการบริวาร นะไม่ใช่ว่าจะแสดงธรรมเพื่อให้ล้มล้างลัทธินั้นลัทธินี้ ก็เพราะนั้นก็ไม่ได้บัญญัติเองเป็นคำ ที่พระพุทธเจ้า บอกแนวทางไว้ นะ
คำถามสุดท้ายนะพี่แป้ง นาวา Boonniyom เนี่ยมันจะเคลื่อนต่อยังไง
ก็ลอยไปเลย <laughs> ต้องหาอะไรลอย
หลายคนบอกว่า
<laughs>
พ่อท่านไม่อยู่แล้วเนี่ยอโศกเนี่ยจะล่มสลายไหม เพราะท่านก็ตั้งนาวา Boonniyom เนาะเหมือนนามสกุลพี่แป้งเนาะมันจะเคลื่อนมีทิศทางเคลื่อนไปยังไง
อ้าวว่าไง
ผมมีคำตอบ
ถือก่อน
คือศาสนาสิ่งที่พ่อครูได้นำพามาเนี่ย เราจะเห็นว่าแม้แค่เหตุปัจจัยแค่ศีลข้อที่หนึ่ง ด้านหนึ่งเนี่ยมหายานเนี่ยเขาไม่กินเนื้อสัตว์
อ้าวแซงแล้วเหรอ
อีกด้านหนึ่งก็คือเถรวาทเนี่ยเคร่งครัดในการไม่ฆ่า
แซงแล้วเหรอแซงแล้วเหรอ
สองฝากฝั่งนี้ท่านนำเอามารวมกันได้อย่างพิสดาร แล้วศาสนามันจะเดินไปได้ด้วยเราไม่มีสังฆเภท นะเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างไม่ฆ่าไม่กินไปด้วยกันเพราะฉะนั้นศาสนาสิ่งที่พ่อทูนำพาเนี่ยหลังจากที่ท่านจากไปแล้วเนี่ย
ไปด้วยกันได้
มันจะเกิดปรากฏการณ์ของผู้ที่ ฝึกฝนปฏิบัติตามแนวทางของท่านและจะพิสูจน์ว่ามันจะนำพาโลกออกจาก เส้นทางที่เคยเป็นมันจะเป็นเส้นทางใหม่ที่จะพิสูจน์ว่าแม้พ่อครูไม่ได้อยู่แต่คำสอนที่ท่านสถาปนาไว้แล้วเนี่ยทำเป็นไปโดยธรรมเนี่ย
น้ำนะเจมส์
มันจะ เป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเรา คิดว่าตัวเองเจริญในทางนี้มา 30-40 ปีแล้วก็เดินตามสิ่งที่ท่านบอกสอนเราน่ะมันก็จะ เราเห็นความเจริญมาตลอดตั้งแต่ 30-40 ปีที่ผ่านมาแล้วมันก็เดินใช่
50 กว่าปีเนาะ ครูสอน
ใช่มันก็จะเดินต่อไปได้ไม่ต้องสงสัย
ผมจะ
อ่ะ
ให้ความเห็นบ้าง <coughs> ผมเองได้รับคำตอบจากพ่อท่าน มาหลายครั้งเลยที่พ่อท่านให้คำตอบมา
แซง
เพื่อที่จะ ไม่ให้พวกเราต้องไปคิดมากว่าถ้าหากพ่อท่านตายไปเนี่ย มันจะเป็นเหมือนสำนักอื่นไหมล่ะผมเคยเห็นนะ
อืม อ่า
<coughs> ผมเคยเห็นตอนนั้นผมไปวัดหลวงปู่แหวนอ่ะ
อ่าอ่า
หลวงปู่แหวนมรณภาพเสร็จปุ๊บ <coughs> มีพระราชทานเพลิงศพ
อ่า
จากนั้นไป ก็ไปวัดท่านอีกครั้งหนึ่งวัดเงียบเหงา เหมือนวัดร้างเลย
อ่า อ่า
ไม่มีการเคลื่อนไหวต่อนั่นคือ พระท่านบอกว่านั่นแหละถ้าสำนักไหนไปผูกความสำคัญไว้ที่เจ้าอาวาสเพียงคนเดียวนะ คนอื่นๆไม่มีความสำคัญตามเลยเนี่ย มันก็พอสิ้นหัวกะทิแล้ว
อืม
อย่างอื่นมันก็กลายเป็นกรวดเป็นทรายไร้ค่าไปเลย
นั่นแหละค่ะตอนนี้เขาคิดว่าชาวอโศกจะเป็นอย่างนั้นไหม
ไม่
อืม
พระท่านบอกว่า แต่สำหรับของอโศกเนี่ย อาตมาเนี่ยสร้างอริยบุคคลทุกฐานะไว้รองรับหมดแล้ว มีตั้งแต่ สูงสุดและขั้นกลางขั้นหัวกะทิชั้นรองอนาคามีก็มีสกิทาคามีก็มีโสดาบันก็มีเยอะมาก นะแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญอยู่ที่ <coughs> ใครเป็นประธานเห็นไหมว่าแม้แต่เจ้าอาวาสพวกเรายังไม่มีเลย
ตอนนี้เขาถามนะว่าถามมันมากเลยอาแป้งคงได้โดนถามว่าตอนนี้ใครมาแทนพ่อครู